นี้ก็สวัสดีพี่น้องชาวรักปลากัดทุกคนครับ วันนี้จะมาเปิดแบ่งนะครับ อ่า เป็นปลากัดนะครับกีต้านะครับท็อปเกรดนะครับ สีน้ำเงินครับตัวนี้ อ่า ไม่ได้แต่งสีใดๆนะครับ คือตัวนี้ผมถ่ายจาก แฟลชครับสปอตไลท์อยู่ข้างบนครับอ่า เดี๋ยวเรามาดู ความสวยของเขาครับว่าทำไมตัวนี้ผมถึง อ่า ขายในราคาห้าร้อยบาทนะครับ มีค่าจัดส่งอีก ห้าสิบบาทครับ ดูครับ ชายน้ำสะอาดคมนะครับ ตัวนี้ครับ ลายกระด้งเลี่ยงรับกันดีนะครับ สุขภาพแข็งแรง ชายน้ำ สวยครับ แล้วก็ ลายหาง รับกันทุกเส้นครับดูนะครับ ชายหางและกระโดงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ ดูลายหางครับ ตะเกียบสวยครับ ตัวนี้เป็นปลาอายุประมาณสี่เดือนจะห้าเดือนนะครับ ไซส์ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ได้ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักเฟซมาได้นะครับ เฟซของผมก็ลายไทย studio ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ ตรงคอมเมนต์นะครับ ตรงคอมเมนต์แล้วก็ ตรง ท้ายคลิปด้วยครับท้ายคลิป แล้วก็ท้ายคลิปนะครับดูครับ ฟอร์มของเขา ฟอร์มกำลังดีครับ ฟอร์มอีกหน่อยสามารถลงงานได้เลยครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ปลาหาวนี่คือ ปลาที่มันสุขภาพดีครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำให้เมื่อวาน วันนี้ก็จะมาคลิปสั้นๆตัวเดียวแบ่งตัวเดียวครับวันนี้ แต่จะเป็นท็อปเกรดหน่อย อ้าวไม่พองแล้วล่ะ สงสัยเหนื่อยแล้วมั้ง เดี๋ยวรอดูเขาพองนะครับสักครู่ครับ ให้เขาเจอกระจก